เทรดการค้าเนี่ยนะคะสงครามทางด้านการค้าเทรดดีลครั้งนี้ค่ะที่บอกว่าเป็นปัจจัยบวกประเด็นบวกก็เพราะว่ามีคำพูดของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงออกมาเนี่ยนะคะท่านกล่าวระหว่างการประชุม New Economy Forum นะคะซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กในปักกิ่งคือจีนเขาบอกอย่างนี้ค่ะทางการจีนเองเนี่ยก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะคะสงครามการค้ามาโดยตลอดจีนเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มสงครามการค้าเป็นสิ่งที่จีนเนี่ยไม่ได้ต้องการเลยนะคะจีนพยายามที่จะบรรลุข้อตกลงทางการค้าระยะแรกร่วมกันกับสหรัฐบนพื้นฐานของความเท่าเทียมและก็ความเคารพซึ่งกันและกันแต่อย่างไรก็ตามท่านผู้นำจีนก็ย้ำค่ะว่าหากมีความจำเป็นจีนก็จะลุกขึ้นสู้กลับอย่างแน่นอนนะคะต้องบอกว่าหากมีความจำเป็นแต่จีนก็พยายามมาตลอดที่จะไม่ให้เกิดสงครามทางการค้าขึ้นโดยจีนเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เริ่มและ trade war ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่สิ่งที่จีนต้องการแต่อย่างใดนะคะทางการจีนเน้นย้ำเหลือเกิน ความเห็นล่าสุดของท่านผู้นำจีนครั้งนี้ก็มีขึ้นในขณะที่การเจรจาข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยกำลังเผชิญอุปสรรคโดยที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้ในหลากหลายประเด็นและที่สำคัญก่อนหน้านี้เนี่ยสถานการณ์มันยิ่งตึงเครียดไปอีกเมื่อสภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ยผ่านร่างกฎหมายที่สนับสนุนประชาธิปไตยในฮ่องกงนะคือพูดง่ายๆว่าทางการสหรัฐเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปแทรกแซงเกี่ยวกับการประท้วงในฮ่องกงได้และได้มีการส่งร่างกฎหมายดังกล่าวไปให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พิจารณาลงนามเป็นกฎหมายต่อไปแล้วนี่แหละคือสิ่งที่นัก ลงทุนนักวิเคราะห์เขากังวลใจว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ไปยุ่งกับเรื่องของฮ่องกงซึ่งเกี่ยวข้องกับจีน จะสร้างความไม่พอใจให้กับจีนแล้วมันจะมีผลกับการเซ็นสัญญาข้อตกลงทางการค้าเฟสแรกหรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามค่ะทาง Wall Street Journal เนี่ยก็รายงานว่าทางการจีนเนี่ยได้มีการเชิญนะฮะผู้แทนระดับสูงจากสหรัฐไปอย่างจีนไปเจรจาพูดคุยกันแบบเห็นหน้าเห็นตากันเลยนะในช่วงสัปดาห์หน้าก่อนเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้าซึ่งเบื้องต้นทางสหรัฐตอบรับแล้วค่ะที่จะไปประเทศจีนแต่ยังไม่กำหนดวันเวลาที่ชัดเจนนะคะว่าเขาจะเดินทางไปเมื่อไหร่